คนดูแบบบางทีแบบไม่อยากพูดเอาแบบดราม่าว่ะจะพูดแบบในหลักความเป็นจริงเลยมันมีหลายอย่างนะเว้ยการที่มันจะมาอยู่กับเราแบบจริงใจหรือเปล่าว่าเพราะเหตุผลอะไรมันรู้กันอยู่แล้วอะรอผมบอกให้รอก็คือรอบางคนมันก็รอผมแต่บางคนพักแก๊งไปแล้วก็ไปเลยกันพี่ต๊อดพี่ยังจะกลับมาเล่นอยู่ไหมพี่ผมรอนะอะไรอย่างเงี้ย S4 มันจะชิงบ้านเหรอก็ไม่เป็นไรหรอก ซีเรียส
เอาแก้วหนึ่ง
น้อง ก่อนจะไปชิงบ้านนะเอาคนเราให้ครบก่อน
ครับ กระเป๋าอะไรครับ
เขาพร้อมกว่าก็ให้เขาน้องมันไป
กระเป๋า 200 ครับ 2,000ครับ
ซีเรียสเว้ยน้อง
ขอบคุณครับ
ความเกลียดชังอะไรมันปล่อยมันไป บ้านมันดีอะนะใครก็อยากได้ ถ้า S4 มันพร้อมคนมันพร้อมมันพร้อมที่จะเล่นมากกว่าเราก็ให้น้องมันไปเถอะ
ไปหาพี่เวทกระดาษกลางมาเลย
เอาของให้เขาอีกก่อน ขนาดคนรอบตัวของผมมันยังหายไปหมดเลยในแก๊งอะ บางคน พักแก๊งรอผมบอกให้รอก็คือรอบางคนมันก็รอผมแต่บางคนพักแก๊งไปแล้วก็ไปเลยก็มี เป็นหัวแก๊งมันเหนื่อยเว้ยมันเหนื่อยมันเหนื่อยเหนื่อยต้องง้อ เหมือนเราต้องง้อเขาอยู่กับเราอะ คนดูแบบบางทีแบบ ไม่อยากพูดเอาแบบดราม่าว่ะจะพูดแบบในหลักความเป็นจริงเลยนะ มันมีหลายอย่างนะเว้ยการที่มันจะมาอยู่กับเราแบบจริงใจหรือเปล่าหรือว่าเพราะเหตุผลอะไรมันรู้กันอยู่แล้วอะเขาคนผมว่าคนดูไม่น่าโง่อะ ถูกปะล่ะ ของแบบนี้มันรู้เรื่อง <coughs> เอาของให้เขาแป๊บนึง
อยู่บ้านครับลูกพี่
กำลังไปขามหน่อยเราแบบบอกเขาไปเลย
พี่ต๊อดบอกกำลังไปขำหน่อย
แต่แฟรงค์ไม่มีรถขับเลยเหรอมีปะ
ไม่มีครับพี่
เอาอีโวไปขับไหม อย่างน้อยมันจะได้มีรถขับ ไปขับก็ได้นะเพราะว่า
แล้วพี่มีใช้เหรอ
มีพี่มีของเซิร์กไงเซิร์กมีรถเยอะ พี่ เซิร์กให้พี่ขับรถประมูลไปก่อน เอ้ยรถประมูลเอารถประมูลเซิร์กไปขับมาลาแท็กอะ
ไม่เอาพี่ไปขับเลย
แต่อีโวมันพี่ก็ชอบมันแรงเลยแรงนะเว้ยกูบอกก่อนนะแรงแรงกว่ารถประมูลอีกนะพอๆกันนะ พวกมึงจะบอกวิธีเคล็ดลับนะเว้ยการจะเป็นลูกรักลุงอ่ะ หนึ่งมึงต้องเข้าเมืองมาบ่อยๆ สองมึงต้องให้พี่เป๊ปเห็นเพราะพี่เป๊ปเขาเป็นมือขวาคนเช็คชื่อ เข้าใจป่ะถ้าเขาเห็นมึงบ่อยๆปุ๊บเขาจะบอกว่าเนี่ยแฟรงค์เนี่ยมาบ่อยนะเห็นในวอลบ่อยตลอดพยายามเข้าวอลเรื่อยๆเลยนะ
เขาเห็นต้นเขาไม่พูดเนี่ยพี่มาบ่อยเกินอ่ะ
เออไม่มึงต้องทำให้เขาเห็นพยายามทักทายพี่เป๊ปสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย เออ
จะถึงแล้วพี่
กูก็แนะนำไปพัดไปเหมือนกัน
ผมมาทุกวันมาแต่
หลังจากนั้นอ่ะเวลามึงไม่ชอบใครมึงไม่อะไรใครมึงสามารถบอกลุงได้เลย ลุงครับผมไม่ชอบไอ้นี่นะไอ้นี่มันเคยทะเลาะกับผมไม่อยากให้มันเข้าอะไรอย่างเงี้ย มึงจะมี power ขึ้นมาทันทีเลย ลุงก็เลิกบอกว่าแล้วแต่มันเลยแล้วแต่มึงเลย มึงไม่เชื่อมึงถามไอ้เวทดูสวัสดีน้อง
ใช่ ทำอะไร
ขายเส้กล่องจูนแน่น้องมา
เจ้าหนี้กับลูกหนี้ว่า part ตรงเนี้ยมันจะไป
นายกครับเทศ
ซึ่งมันจะแบ่งมันก็เลยแบ่งเป็นสอง
เทศไอ้เศษกล่องจูนให้คนนี้หน่อยครับ
ก็คือจะ ดูแลเรื่องของ story ถ้าเขาไม่
นายก
ว่าไงครับ
เขาก็จะ
เอาเศษกล่องจูนของผมหนึ่งอันให้คนนี้
เดี๋ยวรอต้องรอนายก
แต่ถ้าเจ้าหนี้สัญญา
ทำไมอ่ะยศไม่พอเหรอ
ไม่ตีไหมหรือแค่ว่าชดเชยไหมอันนี้ก็จะไปดูที่หน้าสัญญาว่า
อ้าวทำงานที่ไหนครับไม่รู้ไม่ถึง
อยู่ที่ part
อะไรนะ
ไม่ได้อะ
ไม่ได้เข้าไป
มันได้แค่เชิญมาเลย
ได้พี่ให้น้องได้อยู่แล้ว
ตามให้ในฐานะ
พี่ใจเย็น รอรวยเยอะ
มันมีคนมาบอกแหละ
เอ็งมาเล่นนานอย่างไร
มัน story เงินอะมันเป็น
เอ็งว่าใครหล่อที่สุดใน FiveM อะ
เข้ามาเพื่อ
ต๊อดติแน่นอน
แล้วเงิน
ผมครับ
ไม่รู้อ่ะ
เห็นไหม
แล้วสุดท้ายแล้วคนปล่อย
ต๊อดติ
500,000
แรงโอแรงรอสุด ถูกไหม
เอา400,000พอ400,000พอ
โไม่ได้เคลียร์ให้คือเขาซวย
อันนี้บอกก่อนถ้าสมมติเป็นผู้เล่นใหม่ ถ้าสมมติเป็นผู้เล่นใหม่มีการยืมเงินในการใช้บัตรต่างๆ
ใครว่าคายะ
ให้ทุกกรณี แม้กระทั่งเรื่องการ
ใครว่าคายะเลียไอ้คายะน่ะมันไม่ได้เรียนไม่ได้เลยนะมันเรสเปคเลยนะ ในความคิดในมุมมองความคิดและการเป็นคนโตการพูดกันอะไร มันดีอ่ะ เป็นว่าไม่รู้ว่ามันก็ดีอ่ะ
ไปปล้นแล้วมี
ไอ้เจเนี่ยก็ตัวดีเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ เป็นผู้เล่น
ไอ้ตรงสัญญา
เจอะ
ถ้าเราเช็คชัวร์
พยายามทักมาหาผมตลอด
ให้แล้วมีการอันนั้นอะ
พี่
ฟ้าอยู่
พี่ยังจะกลับมาอยู่ไหม
คืนให้เพราะว่าผู้เล่นใหม่อ่ะบางทีอะ
พี่ต๊อดพี่ยังจะกลับมาเล่นอยู่ไหมพี่ ผมรอนะอะไรอย่างเงี้ย
นายกคนนี้ได้เปล่าพี่หญิงคนนี้
นายกครับ อยู่ไหมครับผมขอรบกวนดึงกล่องจูนเศษกล่องจูนนะครับ จากผมให้
ดึงจากใครครับ
จากผมครับจากผมครับ ให้น้อง
ให้คนนี้
ใช่ครับผมครับ เสียตังค์ไหมครับเนี่ยหรือไม่เสีย
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
พี่อะไรครับพี่ ก็พี่อะไรพี่
กระเป๋าพี่400,000พอนะ708น้อง
708ใช่ไหม
ใช่4 708 708 708น้อง โอเค
เข้ามา
ใจมากน้องใจมาก
เข้ามาพี่
โพสต์รับเลยละ500,000น่ะต้องได้กล่องจูนเอามาเล่นตรงนี้นะเนี่ย
เรียกพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ
พี่ตาพี่ตา
ว่า
ถ้าตอนมี story อ่ะผมขอยืมได้ไหม
อีโวเหรอ
ใช่ใช่
ได้ได้มึงไม่มีรถติดตัวเลยเหรอ เนี่ยกูก็บอกมึงเอารถพี่ไปใช้เลย เอาอีโวไปใช้ก่อน
รอ story เอาพี่ รอ story เอาพี่ก็จะใช้
เลขอะไรมึงกระเป๋าไม่มึงเอาไปใช้ก่อนเลย พี่มี tag อยู่ของเซิร์กอะขับคันนั้นก็ได้ ดีกว่ามึงไม่มีขับ เลขอะไร
265ครับลูก
เอเลนเหรอป้ายทะเบียนอะไรวะ
มันป้ายทะเบียนมั่วพี่ป้ายทะเบียนอะ
เก็บไว้นะแล้วมึงไม่ต้องไปให้คนอื่นนะ
โอเคครับพี่
ห้ามให้
ให้เด็ดขาด
ห้ามให้เด็ดขาดบอกว่าไม่ให้ไม่ได้ พี่ตอนไม่ได้ให้ครับ เลขอะไรนะ
เลข265
อ่ะ
ของครับพี่
เออเอาไว้ครับ ปาแฟกเอ้ยปาไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะ เอาแค่เปลี่ยนสีนะ เปลี่ยนแค่สี
ได้ครับพี่
ขอโทษครับ
ครับ
วันนี้หยุดเหรอเวทหรือว่าไง
แก๊งเราเขาหยุดกันพี่วันนี้กับพรุ่งนี้อะ
ไอ้เหี้ย โหมันหยุดบ่อยจังวะ
ก็เดือนหนึ่งหยุดกับครึ่งเดือน
โห แล้วมันจะไปต่อไงวะเนี่ยน้อง
นั่นดิพี่
พี่
จรันก็หยุดอีกแล้ว
มัน
จรันก็หยุดอีกแล้ว
ชื่อแก๊งว่าชื่ออะไรพี่
ว่าไง
ตาอังคารเนี่ยตาอังคารหยุด
อ๋อ มันทำไงได้นะมันก็แล้วแต่ลุงอ่ะ
ใช่
ก็อย่างพี่บอกอะเวลาเข้าเมืองมา ก็เข้าเมืองมามึงต้องบอกว่าพี่เป๊กสวัสดีครับเพราะพี่เป๊กเขาเป็นคนเช็คชื่อใช่ไหม มึงก็ต้องบอกว่าสวัสดีครับพี่ผมทำให้เขารู้ว่าตัวตนมึงมา
ใช่
แล้วมึงมาแบบไม่ขาดไม่สายไม่ลาเกินอ่ะ แล้วเวลาเขาพูดกับลุงเขาจะบอกว่าเอ้ยแฟรงค์มาตลอดนะครับลุงแล้วเวลามึงไม่ชอบใครใช่ไหม แบบมาขอเข้าแก๊งพี่ผมไม่ชอบคนนี้นะพี่แบบอย่างเงี้ยมันมีปัญหากับผมอะลุงเขาจะฟังมึงก่อนคนแรกเลยเว้ยเพราะว่ามึงมีเครดิตไง เรื่องมาอย่างเงี้ยมีผลงานอย่างเงี้ย
พี่รู้จริงนะเนี่ย
เออ มันก็มีให้เห็นเนาะแก๊งพี่มันก็มีให้เห็นอะ
มันคือระบบอะไรนะอะไรโซติส
เอ้ยมึงฝากบอกพี่ตอนนะมึงฝากบอกพี่ตอนนะว่ากูมานะมึงเห็นกูใช่ไหม6 โมงอะเพราะพี่เช็คชื่อประมาณ1 ทุ่มใช่ไหม เอ้ยเช็คทุ่มหรือ 2 ทุ่มนี่แหละ
ใช่ใช่ ทุ่มทุ่มหนึ่งเพียงทุ่มครึ่ง
เออทุ่มหรือสองทุ่ม พี่ชอบเช็คชื่อไง มันก็บอกเฮ้ยมึงฝากบอกพี่ตอนนะว่าเห็นกูนะอะไรอย่างเงี้ย
ขอเรียกระบบอะไรนะพี่เวทอะไรโซตัสหรืออะไรนะ
ถามพี่ต๊อดดีพี่ต๊อดเขาน่าจะรู้
ไม่เอาดิกนะ
เขาเรียกระบบอะไรพี่ภาษาอังกฤษอะ
ไม่เอาดิกยังไงดิกมันไปทำงานไม่ใช่หรอน้องมันบอกมันขอเวลาไปทำงาน
โซตัสหรืออะไรนะพี่
มันไปทำงานนี่ มันพิมพ์มาบอกผมอยู่มันขอเวลามันไปทำงาน ไอ้พัดไปไหนวะ
ไปแข่งไปซ้อม
ว่าละ วันนี้อาบน้ำคุยกับมันก่อนจะเข้าเมือง บอกว่าผมจะไปบอกเขามันบอกว่ามันอาจจะไปบอกเขาว่ามันน่ะเลิกแข่งแล้ว รายการของพี่อ่ะอันนี้มันรายการพี่นะพี่ก็ไม่ให้ผมแข่งใช่ไหมบอกว่า
<laughs>
พี่ก็บอกมันว่ามึงอะแข่งได้แล้วมึงไปคุยกับลุงหรือยังมันบอกมันไม่กล้าคุย เออก็ตามนั่นมึงไม่กล้าคุยมึงก็อย่าแข่งเลย มันบอกว่าขอแค่แบบว่าให้กล้องอะจับมาที่มันเฉยๆแล้วเรียกชื่อมัน พี่ก็งงว่าโอ้โหมึงอยากเด่นขนาดนั้นเลยเนี่ยวะ
พี่ตาเขาโดนแดงไปคนหนึ่งนะพี่60อ่ะ โดนไปแล้วคนหนึ่งวันนี้มีอาการด้วย
วันนี้รวยกันเลยเนาะ ได้คนละเท่าไหร่หรอ เอ้ยนายกเขาประกาศให้ยังวะถามยัง
ประกาศอะไรพี่
ประกาศอะไรพี่
ประกาศเรียกไอ้นั่นอ่ะ3 วันอ่ะ
กิโลอะเรียกตั้งแต่เราไปเมื่อคืนแล้วพี่
แล้ววันนี้อ่ะ
ก็รออีก3 วันไงพี่แล้วก็เรียกอีกวันแล้วก็เรียกอีกวันเป็น5 วัน
อ๋อ อ๋อ โอเคเข้าใจละ นึกว่าจะประกาศเรียกทุกวันอ๋อประกาศเรียกข้างนอกใช่ปะไม่ใช่ข้างใน
ใช่ใช่พี่ใช่
ใช่พี่
วันนี้มีปากมีเสียงนะพี่ต๊อด
ใครวะ
หกศูนย์60
ทำไมอ่ะ
ก็ได้โดนแดงไปด้วยคนหนึ่ง
เป็นไรวะ
ซื้อขายไปโดนซื้อขาย
โอ้ยเฮียแก๊งมันแม่งแบบ ทุกอย่างเลยเนาะ แม่งของประเทศทำมาให้ดีๆแม่งก็ไม่เอาชอบจริงๆเนาะซื้อขายของถูกของข้างนอก
<laughs>
ไอ้มีปากเสียงไอ้นี่พี่ไปแลกตังค์ใช่ไหม
เออ
ทีนี้ชื่อมันขึ้นพอดีไอ้น้องในแก๊งมันก็ตีตายพอดีอะพี่
เออ
แล้วผมก็ชุบมันเนาะก็เห็นมันจบพอดีผมชุบมัน แล้วพอทีนี้จะแยกย้ายมันบอกว่าอะไรวะเดี๋ยวกูก็ตีแม่งจริงหรอกเขาว่า
อ้าว เอาแม่งเลยไหมล่ะ
มันไม่ได้พี่เสร็จแล้วผมอะพวกผมอะขับรถตามเลย ผมบอกมึง อะไรวะผมบอกว่าอะไรไม่รู้แล้วผมก็ไล่มันไปไกลๆตีนอะแต่พอไปพูดแล้วมันติ่มจัด
งั้นเปลี่ยนเป้าหมายเลยไหมล่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนแล้วผมไปพูดมันบอกว่าอ๋อผมไม่ได้พูดครับผมไม่ได้พูดครับอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ไปเปลี่ยนเป้าหมายมันรุมเรา2-1นะ
ก็ใช่ไงก็นั่นแหะที่มันต้องการไงทีนี้บีบีซีแบบ BBC ไปเล่นอะไรเมื่อกี้แม่งด่าอะน่าจะด่าใครสักคนเนี่ยมันบอก ไม้ซ้อนกากจังว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แก๊งอะไรแก๊งอะไรตอนนี้แบบคิดว่าโหดว่าใน
ก็
airdrop แบบเดี๋ยวกูไปตีซีดีกว่ารู้เรื่องน้องรู้เรื่อง เดี๋ยวไปกล่อมแม่งทุกวันอะ
เบาไปพี่เบา ผมว่าเบาเบาเล่นดีมีตัวเดิมพันด้วย
ใช่เหรออเบสมีแก๊งไหนแบบน่าจับตามองไหมแบบ
แต่มัน
โอ้โห
แล้วเบามันไม่ชอบ BBC ด้วย
เครือแม่งก็เยอะนะเครือพวกมันอะ
ใช่เหรอ เราก็ต้องหาเครือเหมือน
เครือฝั่งมันอะ
สีชมพู
กันเลี้ยงไว้ไง
สีชมพู
ของมันมีนู่นอะ
คนเขาไม่ชอบคนดีพี่ฟังผม
อ๋อ
ที่ผมรู้อะมันมีฮกซุนบีบีซี
เพียว
เอเลสเพียว แล้วก็อะไรวะ นึกไม่ออก
แล้วทำไมมันถึงไม่ชอบเราอะ
เอาง่ายคือ ก็เราเป็นคนดีมันต้องเราตอนเป็นคนเลวอ่ะคนชอบใหญ่อ่ะคนให้เกียรติจัดอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวกูจะให้แบบว่าแบบทำแบบว่า ตีซีดีกว่าแบบ
สวัสดีครับพี่ตั๊กผมอยากเป็นน้องรักของพี่ผมต้องโดกี่บาท
ปากตอแหลอะเข้าใจไหม
อันนี้
ครับ
2,000ครับ2,000รู้เรื่อง
เหมือนพี่ชอบใหม่ก่อนนะ
ทำไมวะ
ตอนเขามาที่นี่เขาก็ไปไล่ตีทีอะพี่แบบว่าแก๊งอื่นเขาไม่ค่อยอยากทำเขาอะ
อ๋ออันนั้นอยู่เป็น แล้วก็ไม่ต้องไปเบ่งใส่เขาไง เอาแค่สอง
แต่แก๊งอื่นมันชอบแก๊งเบ่งแล้วพี่ดูอย่าง BBC ฮกซุนดิ
อ๋อชอบแบบนั้น
แก๊งเด็กแก๊งเด็กๆตามพี่อะ ชอบคนไม่ดีอะ
อ๋อ ชอบทำตาม นะ เป็นชุดกัน